ในคลิปนี้นะคะครูแก้วก็จะมาสอนแบ่งส่วนของเส้นตรง ให้เท่ากันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นส่วนของเส้นตรง AB นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นแบ่งเป็น 3 ส่วนที่เท่ากัน อันดับแรกนะคะ จะต้องทำการ สร้างมุมแย้งก่อนนะคะ เราก็ลากส่วนของเส้นตรงนะ เริ่มต้นที่จุด A หลังจากนั้นเราจะต้องทำการ Copy มุมนะคะ Copy มุมแย้งไปไว้ที่ตำแหน่งจุด B นะ Copy มุมแย้งก็คือการ Copy มุมนี่แหละค่ะ เมื่อสักครู่ส่วนโค้งสีแดงเนี่ยก็คือรัศมีตามใจนะ แต่ส่วนโค้งสีเขียวเนี่ยจะต้องกางตาม มุมแย้งของเรานะคะ ว่ามุมเรามีขนาดเท่าไหร่นะคะ พอทำเสร็จก็ลากเส้นนะคะ เราก็จะได้มุมแย้ง ที่มีขนาดเท่ากันละ เนื่องจากเราต้องการแบ่งส่วนของเส้นตรงเป็น 3 ส่วนที่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องสร้างรอย ตัดนะคะ ทั้งหมด 2 จุด 2 จุดนะ กลางวงเวียนรัศมีตามใจค่ะ สร้างรอยนะคะ ที่บนมุมแย้งนะคะ 1 2 ฝั่งนี้ด้วยค่ะ รัศมีเท่ากันนะคะ เพราะว่าครูแก้วใช้รัศมีเป็นสีเทาหมดเลย อันนี้นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมค่ะ นี่นะคะ นักเรียนก็จะได้ตำแหน่งจุดตัดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งจุดตัด ทำให้เส้นตรงนี้ถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนที่เท่ากันนะคะครูแก้วกำหนดเป็นจุด C แล้วก็จุด D โอเคค่ะถ้าเป็น 5 ส่วนจะแบ่งยังไง 5 ส่วนก็ต้องเริ่มต้นจากการสร้างมุมแย้ง นะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อสักครู่นะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการแบ่งค่ะ นักเรียนต้องสร้างมุมแย้งก่อนนะ น้องเขียวน้องแดงให้เสร็จสิ้นนะคะ ถ้าจะแบ่ง 5 ส่วนตรงนี้จะต้องทำเป็น 4 ต้องตัด 4 จึ๊กนะคะ ก็เรียนกะเอานะคะว่ามันจะ 4 จะพอดีไหม อย่าให้มันเกินนะคะ ปรับรัศมีให้พอดีถ้าครูแก้วเลือกประมาณสักเท่านี้นะ ครูแก้วก็4 จึ๊ก 1 2 3 4 ทางนี้ด้วยค่ะ เวลานักเรียนเริ่มต้นนะคะนักเรียนจะต้องไปปักตัวการแบ่งเนี่ยที่จุดปลายส่วนของเส้นตรงนะ รัศมีเท่ากันนะคะน้องเทา แบ่ง 5 ส่วนก็คือ 4 จึ๊ก นี้นะคะ พอลูกได้แล้วนะคะ หนูก็สร้างเส้นเชื่อมค่ะ 1 2 3 4 ก็ตรงนี้เป็นส่วนของเส้นตรง AB ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ตำแหน่งจุดตัดตรงนี้เป็นจุดแบ่งออกเป็น 5 ส่วนที่เท่ากันเนาะ ก็ให้เป็นจุด C D E F นะคะ แล้วถ้าจะแบ่ง 7 ส่วนจะทำอย่างไร ถ้าจะแบ่ง 7 ส่วนก็ต้องเริ่มต้นจากการสร้างมุมแย้งเหมือนกัน นักเรียนต้องย้อนคลิปนะคะ กลับไปสร้างมุมแย้งก่อนนะ อันนี้ครูแก้วแอบสร้างไว้เสร็จละ ถ้าแบ่ง 7 ส่วนก็ต้องทำเป็นทั้งหมด 6 จึ๊ก ครูแก้วกะว่าจะประมาณสักเท่านี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ เอาวงเวียนปักที่จุดปลายของส่วนของเส้นตรงนะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 ของครูแก้วมันอาจจะดูเล็กๆไปหน่อยเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนก็ปรับรัศมีได้ แต่ว่ารัศมีน้องเทาของครูเนี่ยจะต้องเท่ากันนะ ทั้งหมดเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 ลากเส้นเชื่อมค่ะ จากในสุดไปนอกสุดนะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมบางทีน้องเทาครูอยู่นอกรอยแดง บางทีน้องเทาครูอยู่ด้านในรอยแดง จริงๆมันได้หมดนะคะ นักเรียนจะให้มันอยู่ข้างนอกหรือข้างในก็ได้ ได้หมดเลย เพียงแต่เราต้องบังคับว่ารัศมีมันต้องเท่ากันเนาะ สร้างเส้นเชื่อมค่ะ นะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้น 4 เส้น 5 แล้วก็เส้น 6 ค่ะ นักเรียนก็จะได้ตำแหน่งจุดตัดเนาะ อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรง AB เราก็จะได้จุดตัดนะคะ ทั้งหมด 6 จุดนะคะ จุดตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 จุดตัด 6 จุดจะแบ่งเส้นตรง จะแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็น 7 ส่วนที่เท่ากันเนาะ ครูแก้วก็กำหนดเป็นจุด A B C D E F G H ค่ะ ตามนี้นะคะ สรุปขั้นตอนก็คือสเต็ปที่ 1 หนูจะต้องสร้างมุมแย้งก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยให้เท่ากันเนาะ โดยการ Copy มุมนะคะ หลังจากนั้นก็มาสร้างเส้นรัศมีนะ เป็นน้องเทา ถ้าโจทย์จะเอา 3 ส่วนที่เท่ากัน ก็สร้างน้องเทา 2 ที ถ้า 5 ส่วนก็ 4 ทีนะคะ ถ้า 7 ส่วนก็เป็น 6 ทีค่ะ